สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ บทที่ 8 นะคะสำหรับวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องมุมนั่นเองค่ะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ 8.1 นะคะ จุดเส้นตรง รังสี และส่วนของเส้นตรงนั่นเองนะคะ นักเรียน นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือคณิตศาสตร์นะคะ เราสามารถดูไปพร้อมๆกันกับ PowerPoint ของคุณครูได้เลยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ หนังสือคณิตศาสตร์เล่ม 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นั่นเองค่ะ ในหน้าที่ 103 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดไปนะคะ ในหน้าที่ 103 นั่นเองค่ะ สำหรับหน้าที่ 103 นะคะ 8.1 จุดเส้นตรง รังสี และส่วนของเส้นตรงนั่นเองค่ะ คุณครูนะคะก็มีวิดีโอนะคะ สนุกๆนะคะ เกี่ยวกับจุดเส้นตรงรังสีและส่วนของเส้นตรงนะคะ ให้นักเรียนได้รับชม และได้รับความรู้เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ เราพร้อมหรือยังคะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เราไปชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เมื่อเราดูวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณครูก็มีสัญลักษณ์จุดเส้นตรง รังสี และส่วนของเส้นตรงมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ จุดนะคะสำหรับจุดสัญลักษณ์ที่เราใช้นั่นก็คือ สัญลักษณ์ที่เป็นจุดจุดเดียวนั่นเองค่ะ ต่อมาเส้นตรงนะคะ สัญลักษณ์ของเส้นตรงนะคะ นักเรียนก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ มีหัวลูกศรทั้งสองฝั่งนะคะ สำหรับสัญลักษณ์ของเส้นตรงนะคะ เมื่อเราเจอเส้นตรง ซึ่งเส้นตรงนี้นะคะ เรียกว่าเส้นตรง A B เรียกชื่อ หรือจะเรียกว่าเส้นตรง B A ก็ได้ค่ะ ในเมื่อเรามันมีสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเครื่องหมายลูกศรแบบนี้ค่ะ แต่หัวลูกศรนั้นจะอยู่ทั้งสองฝั่งนั่นเองนะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของเส้นตรงนั่นเองค่ะ และสำหรับต่อไปสัญลักษณ์ของรังสี รังสีนี้เราสามารถเขียนแทนเส้นรังสีที่เราเห็นนะคะ เรียกชื่อก็คือรังสี AB ซึ่งสัญลักษณ์ของเขาก็คือเป็นลูกศรนะคะ ลูกศรที่มีหัวลูกศรแค่ฝั่งเดียว นี่คือสัญลักษณ์ของ A B หรือสัญลักษณ์ของรังสี AB นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงมีสัญลักษณ์อย่างไร เดี๋ยวเราไปดูนะคะ สัญลักษณ์ของส่วนของเส้นตรงนะคะ จะเป็นเส้นตรงและมีแค่จุดนะคะ ไม่มีหัวลูกศร ซึ่งส่วนของเส้นตรงเส้นนี้มีชื่อเรียกว่า ส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง BA ก็ได้ค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์เราจะเขียนขีดข้างบนแค่นั้นเองนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำในหนังสือ หน้าที่ 40 และ 41 ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม 2 นั่นเองค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหน้าที่ 40 นะคะ ให้นักเรียนลากเส้นต่อจุดตามลำดับ โดยใช้ดินสอและไม้บรรทัด แล้วระบายสีให้สวยงาม อ่านโจทย์อีกรอบนะคะ ให้นักเรียนลากเส้นจุดต่อจุดตามลำดับ โดยใช้ดินสอและไม้บรรทัด ย้ำอีกรอบ ระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะ ไม่ต้องให้คุณครูพาทำนะคะ นักเรียนทำเองได้นะ ง่ายนิดเดียว เรียงลำดับจากเลข1นะคะ การเรียงลำดับเราจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ลากจากจุดที่เป็นเลข1ต่อไปเรื่อยๆ 1 2 3 4 อยู่ป.4 แล้วเราทำได้นะคะ แล้วนักเรียนสังเกตว่าได้สัตว์ออกมาเป็นตัวอะไร และระบายสีให้สวยงามนั่นเองค่ะ ในหน้าที่ 40 นะคะ ต่อไปหน้าที่ 41 ค่ะ ให้นักเรียนทำจุดเหมือนคุณครูได้เลยค่ะ มีจุด A จุด B จุด C จุด E และจุด F นั่นเองค่ะ ซึ่งในหน้านี้นะคะ เราจะมาลากจุดไปพร้อมๆกัน ให้นักเรียนลากจุดจากจุด A ไปยังจุด B ค่ะ อันดับแรกนะ ลากจากจุด A ไปยังจุด B แล้วลากจากจุด B มายังจุด C ค่ะ ลากจากจุด B มายังจุด C ต่อไปลำดับที่ 3 ให้ลากจากจุด C ไปยังจุด E นั่นเองค่ะ ลากจากจุด C ไปยังจุด E นั่นเองนะคะ และเส้นสุดท้ายคือลากจากจุด E ไปยังจุด F และสิ้นสุดที่จุด A เหมือนเดิม นักเรียนก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปอะไร อีกรอบนะคะ ให้นักเรียนลากจากจุด A ไปยังจุด B แล้วลากจากจุด B ไปยังจุด C และลากจากจุด C ไปยังจุด E และลากจากจุด E ไปยังจุด F และลากจากจุด F มายังจุด A เหมือนเดิมนั่นเองค่ะ และให้เขียนลงไปว่า รูปที่ได้เป็นรูปอะไร เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูประบุชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วส่งเข้ามาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ